คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้มีโอกาสต้อนรับท่านที่สนใจไผ่เดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
จากระยองครับ
แถวไหนไม่รู้
แกง
แกงเลยนะ
แกง
อ๋อทำทุเรียนแล้วมั้งแกงเนี่ย
ปากน้ำ
แกงไม่แกงมีทุเรียนแต่เราไม่มีทุเรียน
อ๋อ
ประแส
ไปทะเล
อยู่
ปากน้ำประแส
อ๋อมีเรือประมงไหมลืมไปเกี่ยวอ่ะ
มีแต่ก่อนทำเรือประมงอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะ
จ้า
ทีนี้เห็นมีเอาไผ่ อะไรไปอ่ะบอกเองแล้วกันอะไรไปทำไมถึงเอาพันนั้นอ่ะ
เอาไผ่ ฟ้าหม่นครับ
ฟ้าหม่นเอาไปสาม ทำไมถึงเอาอ่ะต้องบอกก่อน
มันสวยลำมันสวย
นี่
มันสวยตรงแล้วก็ตรงสวยใหญ่แล้วก็หาซื้อยาก
ตรงสวย ซื้อยากนะมาเอาไปสามเลยนะครับ
ไม่ค่อยมี
ถ้าไม่รู้จักพี่ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน
นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วนี่ได้ของแถมนะอันนี้คืออะไรจำได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้ว
ไผ่ดำอะไรนะลายอะไรนะ
ลายอะไรเอ่ยจำไม่ได้
ลายพระอินทร์
ฮะ
ลายพระอินทร์ลายพระอินทร์
ไม่ใช่ลายพระนาย
อ๋อลาย
จ
พระนาย
ริงๆมันจะต้องตรงแต่นี้เรายังไม่ได้ทำอันนี้ดิบๆหนา นะ
ขอบคุณมากค่ะ
หนาดีครับถ้าเกิดจะเอาต้นพันธุ์แพงกว่านั้นหน่อยหนึ่งนะครับต้นพันธุ์ก็มีไอ้นี่จะบางทีบางคนจะเอาไปเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ให้ดูอีกนิดหนึ่งตัวนี้โฆษณาท่านหน่อยนี่เห็นไหมครับโตมันจะเป็นขนาดนี้เลย
ขอบคุณมากค่ะ โอ้
มันมีตั้งแต่เล็กไปจนถึงแล้วแต่ขนาดไหนที่เราต้องการเป็นเฟอร์นิเจอร์
สวยไหม
โอ้ยสวย
เป็นอะไรได้เลย
คือมันไผ่
โอ้ยสวยสวยสวย
ลายพระนาย
พระนาย
ลายพระนาย
มันเป็นเองลายอย่างนี้เราไม่ต้องไปเผาไฟอะไรก็เป็นแล้วมันมีหลายลายมาก ลายนี่เราเก็บไว้เป็น10 กว่าชนิดและตัวนี้มันลายตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยนี่ไงเห็นไหมครับนี่ ตั้งแต่มันเล็กยังไงมันก็ลาย นี่มันของแปลกได้มาจากนู่นบางขัน นครศรีนู่นของแปลกนะครับทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาสวยให้ตรงหน่อยก็ไปดัดอย่างที่ว่าเนาะไปเผาไฟก่อนเผาไฟให้ดีแล้วก็ดัดดัดดัดตอนมันร้อนนะเสร็จแล้วพอมันได้ที่แล้วเราก็เอาน้ำลูบปื๊ดมันจะคงที่ของมัน
อ๋อ
วันนี้มันยังทำไม่ได้ <laughs> ทีนี้เราขอไปดูหน่อยที่เขาซื้อไปแล้วไปเพราะว่าเวลาเราส่งไปรษณีย์นะเราถอนออกมาเลยไม่มี
อ่า อ่าอ่า อ๋อ อ๋อโอเค
ต้องเข้าใจ
อ่าอ่า
แต่ว่าบางคนเนี่ยเขานึกว่าเอ๊ะเอียงไปเลยครับจะได้ไม่ต้องไปโดนใบ อย่างนี้ครับนี่นะท่อนใหญ่ๆไปถึงกระปุกได้เลยรอดแล้วครับเพราะว่าประมาณสักน่าจะเกิน5
อ่า รอดแล้วเนอะ รอดแล้ว
เดือนแล้วเนี่ย มันแทงมาแล้ว ไปแกงเลยนะ บอกเบอร์ดูได้ไหม
อ่ะฮะ
บอกเบอร์ได้ไหมเพราะว่าเราจะตามว่าต่อไปในอนาคตเกิดอีก 1 ปี 2 ปี3
ได้ ได้เลยได้ได้
ปี ช่วยบอกเบอร์โทรแล้วก็ชื่อหน่อยครับเอาชื่อคร่าวๆเช่นอะไรอะไรก็แล้วแต่
ได้ครับ เออชื่อบีครับบี
ชื่อบีนะครับเบอร์โทรครับ
081ครับ 3437482ครับ
อยู่แถวแกลงแถวประแสเนาะ
ใช่จากกระแสแถว ถนนกระเตา
อ๋ออันนี้ไม่น้ำที่ไปปลูกน้ำท่วมมันไม่มีนะ
ไม่ท่วมไม่มีไม่มี
โอเคเพราะว่าเรากลัวเรื่องน้ำท่วมถ้าน้ำท่วมมีสิทธิ์ตายนะ
อ่าท่วม
ตัวนี้น้ำท่วมตาย
ถ้ามันขังอีกวัน
ได้ครับแต่ถ้าขังเป็นเดือนเนี่ยตาย
เราก็มาได้ อ่า
ไม่ถึงเดือนมั้งแถวนั้นนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ท่วมไม่ท่วมไม่ท่วม
ไม่มี
ของเราเนี่ยเดือนกว่า เป็นนามันเป็นนา นี่นะครับได้ไม้ยาวๆไปด้วย ขอบพระคุณนะคร
ครับครับคัรับ
บขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ